ผลิตภัณฑ์ TK ซอยเป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน 15-30 วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ 20-30 วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันอังคารเป็นวันอังคารที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 หรือปี 2022 สำหรับประเด็นสาระในส่วนของเช้าวันนี้ซึ่งเป็นวันอังคารก็จะเป็นสาระเพื่อเศรษฐกิจก็เป็นในส่วนของทุเรียนและในส่วนของณเวลานี้เราก็อยู่ที่กรกฎาคมนั่นหมายความว่าในส่วนของการวางแผนในการบริหารจัดการก็คือแผนการผลิตทุเรียนในปี 2565/66 ก็คือเราดูแลต้นสภาพต้นให้สมบูรณ์ในปี 2565 และเราก็จะไปเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับตั้งแต่มีดอกมีผลในปี 2566 เราก็คงทราบกันอยู่นะครับว่าในการผลิตทุเรียนนั้นเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มหลักๆกลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้ที่ผลิตทุเรียนนอกฤดูหรือกลุ่มผู้ทำสารกลุ่มผู้โฉบสารกลุ่มหัวธรรมชาติอันนี้คือทำให้เร็ว กลุ่มที่2ก็คือให้ออกตามธรรมชาติและกลุ่มที่3ก็คือเป็นไปตามสภาพของท้องถิ่นนะครับตามลักษณะของภูมิศาสตร์ก็คือเป็นรุ่นหลังหรือรุ่นล่านั่นหมายความว่าในเขตที่ฝนตกช้าเพราะฉะนั้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่เป็นเดือนแห่งบูรณาการเลยเป็นเดือนที่สำคัญนะครับที่เราจะต้องเข้าไปดูแลบริหารจัดการเพื่อให้เป็นไปตามแผนจริงๆแล้วคือเป้าหมายการตลาดก็คือเราจะเก็บเกี่ยวผลผลิต เพราะฉะนั้นในส่วนของเดือนนี้จึงกลายเป็นว่ากลุ่มผู้ทำสารกลุ่มผู้ทำเร็วกลุ่มหัวธรรมชาติเนี่ยจะต้องหันกลับไปดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการใบการฟื้นฟูสภาพต้น ในกลุ่มที่2ก็เป็นกลุ่มธรรมชาติก็เพิ่งเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จก็อยู่ในช่วงของกระบวนการจัดการการตัดแต่ง ในกลุ่มที่3เนี่ยเก็บเสร็จแล้วยังเป็นอยู่ในช่วงของการพักตัวการพักฟื้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่เราจะกำหนดแผนนั้นไม่ใช่ว่าเราจะเป็นผู้กำหนด เราต้องมีองค์ประกอบในการคิดพิจารณาซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้นั้นผมได้นำเสนอมาแล้วนะครับครั้งหนึ่งหรือสองครั้งเรื่องของแผนการผลิตทุเรียนปี 66 แต่อย่างไรก็ตามครับเราก็ต้องเอาเรื่องนี้มาย้ำมาทบทวนกันอีกครั้งว่าในสภาพกรณีที่ท่านจะทำการผลิตทุเรียนให้เร็วมันจะต้องมีองค์ประกอบอะไร 1. สภาพต้นต้องพร้อมมีความสมบูรณ์มีปริมาณใบที่พอประมาณหนาแน่นสภาพต้นไม่ทรุดโทรม 2. ท่านอาจจะต้องดูแลในเรื่องของปริมาณฝนที่ตกว่าในเดือนตุลาคมปลายเนี่ยมันจะมีฝนทิ้งช่วงให้ไหมถ้าในพื้นที่ที่ฝนตกชุกเราก็ยังไม่ควรดำเนินการแต่ถ้าเป็นพื้นที่ที่มีโอกาส ที่จะเห็นผลทิ้งช่วงได้เราก็จะได้นำเสนอเพราะอะไรเพราะมันมีผลต่อการออกดอกของกลุ่มผู้ทำสาร ในองค์ประกอบที่3ถ้าอยู่ในสภาพที่เรามีแหล่งน้ำไม่เพียงพอ ปริมาณน้ำไม่พอมีความเสี่ยงเราก็จะต้อง หันมาทำให้เร็วขึ้นซึ่งในส่วนของฤดูการผลิตหน้าเนี่ยการพยากรณ์อากาศอย่างกรณีที่มีการคาดการณ์ว่าฝนจะทิ้งช่วงในเดือนกรกฎาคมกลับตาลปัตรเปลี่ยนแปลงครับมาเป็นในลักษณะว่าตอนนี้ฝนหนัก และก็มีพายุกำลังจะตามมาถึงอีก2ลูก ดังนั้นผมจึงอยากให้ท่านกลับมาทบทวนสาระความรู้ความเข้าใจในแผนการผลิตทุเรียนในปี 2565/66 ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเสริมความเข้าใจและเพื่อให้ท่านนั้นได้นำเอาข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการพิจารณาทบทวนแล้วก็วางแผนการผลิตในสวนของแต่ละท่านต่อไป เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้แหละครับผมเลยต้องเอามาเกริ่นนำก่อนเป็นลำดับแรกว่าการที่เราจะตัดสินใจในการกำหนดแผนการผลิตทุเรียนในปีการผลิตหน้าก็คือปีการผลิต 2565 เราดูแลต้น แล้วก็ปี 2566 เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ย สถานะจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่น เราต้องย้อนกลับมาดูสิ่งสำคัญครับคุณภาพของต้น คือคุณภาพของใบหรือภาษาใบหลังการเก็บเกี่ยว พี่น้องเกษตรกรครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องเข้ามาทำความเข้าใจ วันนี้ ถ้าเรามองไปในทรงพุ่มทุเรียน จะมีผลผลิต มากบ้างน้อยบ้าง นะครับหรือเก็บเกี่ยวไปเสร็จแล้วบ้างก็ตาม ถ้าเรามองไปในทรงพุ่มเราเห็นคุณภาพของใบพอประมาณ คือ เราก็ยังเห็นใบที่ดีใบยังเขียวเข้มมีใบอ่อนมีใบเพสลาด ใบยังสดใส นั่นคือสิ่งที่สำคัญลำดับที่หนึ่งที่บอกให้เรารู้แล้วว่าเรา มีสภาพต้นที่สมบูรณ์ ก็เหมือนกับเวลานี้ครับลองย้อนกลับไปดู ผมพูดภาษาอย่างเราง่ายๆว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราเข้าสวนไปเห็นสภาพต้นสมบูรณ์เหมือนกับทุเรียนตอนกำลังจะออกดอก หรือน้อยกว่าการออกดอก คำตอบได้เลยครับว่านี่คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถจะเอาความสมบูรณ์ตรงนี้เข้าสู่แผนการผลิตได้ถ้าเราจะย้อนกลับไปถึงความจริง นั่นก็คือเมื่อเดือนที่ผ่านมา คือเดือนเมษายนทุเรียนเราแตกใบอ่อนครับฝนตกแดดออกความชื้นสูงทุเรียนแตกใบอ่อนแล้วเราดูแลมาได้ ก็เท่ากับว่าณเวลานี้สภาพความสมบูรณ์เรา 50% ใบดีใบสวยอย่างนี้คือเราสามารถที่จะนับเป็นใบที่หนึ่ง แล้วเราก็จะไปสู่แผนการผลิตได้ไม่ว่าจะทำให้เร็วหรือทำให้เป็นรุ่นไหนก็ตาม ทีนี้ ถ้าเราย้อนกลับไปอีกล่ะ หลายท่านจำได้นะครับว่าก่อนการเก็บเกี่ยว5วัน หรือไม่เกิน7วันเนี่ยเราจะต้องมีการใส่ปุ๋ยหลายท่านบอกโอ้ยปุ๋ยแพงผมไม่ใส่หรอกนะครับผมไปใส่อย่างนู้นบ้างใส่อย่างนี้บ้างก็อยู่ในดุลพินิจอันนี้ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับแต่ให้เข้าใจว่าการที่เราทำการแนะนำให้ท่านใส่ปุ๋ยเคมี ก็เพื่อที่จะ ทดแทนในส่วนของพลังงานที่หมดไปกับการตัดหรือเก็บเกี่ยวผลผลิต ให้เข้าใจในประเด็นตรงนี้ว่าเมื่อใดก็ตามที่ผลทุเรียนยังอยู่บนต้นเมื่อนั้นเขายังมีแหล่งพลังงาน แต่เมื่อใดก็ตามที่เราตัดทุเรียนออกจากต้นไปหมดแล้วพลังงานแหล่งเหล่านั้นจะไม่มีเพราะฉะนั้นการที่เราใส่ปุ๋ยก่อนการตัดหรือก่อนการเก็บเกี่ยวก็เพื่อที่จะเอาแหล่งสำรองพลังงานเข้าไป เพื่อให้เข้าใจตรงนี้เท่านั้นเอง หลายท่านก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามารื้อฟื้นเอาครับได้แต่เราก็จะช้ากว่าปกติ เพราะว่าสิ่งที่เป็นตัวพิสูจน์ให้กับเราได้ชัดเจนคือ วันที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิต ทุเรียนอาจจะมีการแตกใบอ่อน หรือเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จไม่เกิน1เดือน ทุเรียนของเราแตกใบอ่อนนั่นคือคำตอบที่ตอบให้เรารู้ว่า ทุเรียนของเรานั้นอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เราสามารถที่จะกำหนดแผนการผลิตได้เลย ย้ำนะครับว่าวันที่เราเก็บเกี่ยวทุเรียนอาจจะใบเพสลาด หรืออาจจะแตกใบอ่อนขยับหรือตัดไปแล้วประมาณสัก20วันหรือไม่เกิน1เดือนทุเรียนแตกใบอ่อนเองได้เลยก็แสดงว่าคุณภาพใบเราดีถ้าอย่างนี้เราสามารถที่จะปรับแผนได้จะทำอย่างไรก็ได้เพราะมีความสมบูรณ์ ส่วนในกรณีต่อมา ในกรณีที่2ก็คือ กรณีที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วเสร็จ วันนี้ยอดแห้ง ยอดเป็นไม้กวาด ยอดเป็นก้านธูปสภาพใบน้อย เหลือใบแค่1รุ่น หรือใบเหลือรุ่น 30% ถ้าเป็นสภาวะหรือสภาพอย่างนี้ ก็ตอบให้กับเราในฐานะที่เป็นชาวสวนเรารู้ได้เลยครับว่า เราไม่สามารถที่จะไปเร่งเขาได้ เราไม่สามารถที่จะไปทำทุเรียนเหล่านี้ ให้เป็นทุเรียนที่ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้เร็วในฤดู การผลิตหน้า เปรียบเสมือนกับเขายังเจ็บป่วยอยู่เขายัง ไม่สมบูรณ์พอแล้วเราก็จับเขาไปทำงาน ในโลกของสื่อโซเชียลเนี่ยมีครับว่าท่านต้องทำคือเราทำแล้วเราต้องทำทำแล้วเราต้องลงทุนเราต้องใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่น อันนั้นเป็นส่วนที่ เป็นการบังคับ ผลท้ายสุดเราก็จะเห็นสภาพต้นเนี่ยเขาให้ผลผลิตได้แต่มันก็จะทรุดโทรมต่อไปเรื่อยๆเราอาจจะประสบความสำเร็จแค่เพียง3ปี คือพอเริ่มให้ผลผลิตเราก็ลงสาร ต้นเขาก็ดีเขาก็ให้ผลผลิตเต็มที่เอาปีที่2ก็ลดมาหน่อยปีที่3อยู่ในสภาวะทรุดโทรมเพราะเรารีดกำลังออกหมดเลยและเราไม่เติมให้ท้ายสุดผมเคยเรียนไว้แล้วว่าการวัดผลนี่นะครับไม่ใช่วัดผลแค่เราดูแลมา5ปีแล้วประสบความสำเร็จแค่ปีนี้เราประสบความสำเร็จเราก็เอามาโชว์กัน ต้อง3ปีขึ้นไปหลังจากให้ผลผลิตแล้วมาวัดกันตรงนี้แหละครับความยั่งยืนก็คือคุณภาพของใบดังนั้น ย้ำเรียนนะครับว่าถ้าเราอยู่ในสภาพต้นที่เป็นอาการดังกล่าว ยอดแห้งยอดเป็นไม้กวาดยอดเป็นก้านธูปหรือสภาพใบเขาเหลือใบแค่เพียงประมาณ 30% ของพื้นใบเดิมแล้วใบเก่าก็ซีด ลักษณะเช่นนี้เราไม่สามารถที่จะไปเร่งฤดูกาลในฤดูกาลหน้าได้เราจะต้องย้อนกลับไปเลยครับว่าทุเรียนเหล่านี้จะต้องทำให้ใบให้ได้3รุ่นใบถ้าเป็นทุเรียนนะครับต้นสาวต้นรุ่น12ปี8ปี9ปีเนี่ยแต่ถ้าเป็นทุเรียน20ปี30ปีอันนี้เราทำแค่2รุ่นใบได้ ดังนั้นคำตอบก็คือทุเรียนเหล่านี้เราจะต้องหันไปฟื้นฟูสภาพต้นจนกระทั่งใบเขามีอย่างน้อย3รุ่นใบ เราก็จะสามารถทำให้เขาสมบูรณ์กลับมาหรือนะครับมันมีอีกแนวทางหนึ่งก็คือทำ2รุ่นใบให้เขาออกดอกและเมื่อหลังจากทุเรียนรุ่นนี้ออกดอกแล้วทำใบรุ่นที่3นี่คือแนวทางที่เราทำได้แต่จะเป็นรุ่นธรรมชาติการตัดสินใจในเรื่องของการวางแผนเนี่ยนอกจาก คุณภาพของใบเป็นลำดับที่หนึ่ง ผมยังให้ท่านเข้าใจต่อไปว่าการมองในลักษณะ ตัวแปรสำคัญที่สุดก็คือฤดูการผลิตหน้า สภาพดินฟ้าอากาศจะเป็นอย่างไร จากการติดตามการพยากรณ์การคาดหมายลักษณะอากาศพอประเมินได้เห็นภาพได้ครับว่าประการที่1เดือนกรกฎาคมที่กำลังจะถึงนี้มีสภาวะฝนทิ้งช่วงหรือไม่ ถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกันเนี่ยมันเพิ่งเดือนกรกฎาพี่น้องสกรครับเดือนกรกฎาคมเนี่ยถ้าฝนทิ้งช่วงเล็กน้อยแสงแดดดีอุณหภูมิสูงแสงแดดยาวนานความร้อนทุเรียนจะแตกใบอ่อนง่ายเป็นเดือนแห่งการกระตุ้นใบอ่อน หรือเป็นเดือนแห่งการทำสารของกลุ่ม บางกลุ่มไม่ใช่ทำสารโดยตรงแต่เป็นการทำให้ทุเรียนแตกใบอ่อนแล้วมาทำสารเดือนสิงหา เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้จึงไม่สามารถยืนยันได้เพราะมีความขัดแย้งกันในทางวิชาการกับทางราชการบางหน่วยงานบางองค์กรก็บอกว่าทิ้งช่วง บางหน่วยงานบางองค์กรก็บอกว่าไม่ทิ้งช่วงแต่ถ้าเราไปดูด้านโหราศาสตร์ไม่ทิ้งครับ ปีนี้นาคปล่อยน้ำ4ตัวคือยาวเลยฝนตกตลอดฝนตกสม่ำเสมอเหมือนเวลานี้เนี่ยนะครับหลังจากนางสงกรานต์ ผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับฝนตลอดครับไปจนถึงไหนไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคม พอไปถึงเดือนพฤศจิกายนตรงนี้แหละครับฝนจะเริ่มทิ้งละทิ้งตรงไหนทิ้งพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษา นี่คือภาวะอากาศในปีการผลิตหน้าเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นกรณีเช่นนี้เราจะคิดอย่างไรล่ะพยากรณ์ด้านของวิทยาศาสตร์ได้อธิบายเหตุผลไว้ว่ามันเป็นเอลนิโยเป็นความร้อนเป็นความแห้งแล้งเป็นภาวะอากาศที่จะร้อนจัดคืบคลานเข้ามาในฤดูกาลนี้ ถ้าในด้านโหราศาสตร์เขาบอกว่าข้าวยากหมากแพงแมลงจะระบาดรุนแรงอากาศจะร้อนจัดเพราะเป็นธาตุไฟ ท้ายสุดคือแล้งแน่นอน ร้อนแน่นอนแมลงศัตรูพืชระบาดเพราะอะไรเพราะว่าร้อนแล้วแล้งเพี้ยไฟเพี้ยแป้งเพี้ยจักจั่นฝอยเพี้ย ไก่แจ้เพี้ยแป้งก็จะระบาดรุนแรง เพราะฉะนั้นในฤดูการผลิตหน้านี่นะครับ เราพอจะเห็นสภาพอากาศซึ่งเป็นตัวแปรหลักสำคัญ เราก็จะต้องหันกลับมาดูแล้วว่าเราอยู่เขตพื้นที่ไหน ถ้าเราอยู่ในเขตพื้นที่ดินทรายเขตอำเภอขลุง เป็นความดินทรายเราก็จะต้องทำทุเรียนให้เร็วเพื่อเก็บเกี่ยวให้เร็วหมดก่อนสภาวะปัญหาเรื่องของภัยแล้งเรื่องของแหล่งน้ำเรื่องของ ส่วนต่างๆแต่ถ้าเราอยู่บางส่วนของคิชกูฏหรือเขตอำเภอขลุงเขตพื้นที่สูงโป่งน้ำร้อน เราอยู่พื้นที่สูงฝนหมดช้า ก็เป็นโอกาสเช่นเดียวกันครับว่าเราก็จะหันกลับมาเป็นทุเรียนรุ่นหลังรุ่นหลังคือเก็บเกี่ยวมิถุนา รุ่นล่าคือเก็บเกี่ยวเดือนกรกฎา ก็จะเป็นในลักษณะดังกล่าวเพราะฉะนั้นในองค์ประกอบตรงนี้จึงต้องมาพิจารณากับสภาพของปริมาณฝนในพื้นที่ของเราด้วยเป็นองค์ประกอบร่วม เราจะทำเร็วหรือทำช้าอยู่ที่ ตรงนี้แหละครับ เป็นตัวแปรสำคัญ จากสภาพต้นนะครับมาดูเรื่องของดินฟ้าอากาศนี่แหละตัวแปรนี้คือสำคัญมากเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถเป็นผู้มองภาพอะไรได้เห็นว่า ถ้ามันเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยเราอยู่ตรงกลาง คือเราอยู่ตรงกลางหมายความว่าสภาพเราก็พอประมาณดูดีนะครับในส่วนของปริมาณฝนโดยทั่วไปในทุกๆปีเนี่ยเราก็ไม่ช้าและเราก็ไม่เร็ว อย่างนี้เราสามารถจะเลือกแนวทางไหนเราเดินหน้าให้เร็วก็ได้ถ้าต้นสมบูรณ์ นะครับหรือเราจะทำเป็นรุ่นหลัง เราก็ทำใบอีกรุ่นหนึ่งตัวชี้วัดที่ดีที่สุดคือเดือนตุลาคม เขาบอกว่าเดือนตุลาคมเนี่ย ถ้าเป็นเดือนใบเพสลาด เป็นเดือนที่เราสามารถจะออกดอกได้เร็วในพฤศจิกา แต่ถ้าเดือนตุลาคมเป็นเดือนแห่งการแตกใบอ่อน เราก็จะใช้ระยะเวลาตุลาพฤศจิกาธันวา ไปออกดอกเดือนมกราก็จะเป็นทุเรียนรุ่นหลัง ดังนั้นตรงจุดนี้ครับหัวใจสำคัญที่เราไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายก็คือที่เดือนตุลาคมเท่านั้นมังคุดแตกใบอ่อนทุเรียนแตกใบอ่อนนั่นหมายความว่า เขา จะเป็นทุเรียนรุ่นธรรมชาติ แต่ถ้าเราสามารถที่จะดึงยื้อออกไป เขาก็จะกลายเป็นทุเรียนรุ่นหลัง เพราะฉะนั้นในการตัดสินใจเนี่ยจึงเป็นเรื่องของกระบวนการเทคนิคการจัดการที่ผมเองนั้นต้องเอาประเด็นตรงนี้มาให้ท่านเข้าใจก่อนจากในส่วนของดินฟ้าอากาศ พอที่จะสรุปให้เห็นได้ชัดเจนแล้วนะครับว่า เดือนตุลาคมปลายฝนจะเริ่มน้อยลง และต้นเดือนพฤศจิกายนฝนจะหมด จากนั้นจะร้อนจะแล้งยาวทีเดียวเราต้องมาดูองค์ประกอบความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยว่าเรามีปัญหาเรื่องของแหล่งน้ำหรือไม่ ทุกวันนี้น้ำบาดาลครับเป็นตัวแปรช่วยแต่ในอนาคตมีโอกาสหมดแน่นอนเพราะต่างคนต่างดูต่างคนต่างสูบไม่มีกฎหมายในการอัดลงไปคืนคือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีกฎหมายมีระเบียบอยู่นะครับว่าคนที่จะเจาะบาดาลได้เนี่ยจะต้องไปขึ้นทะเบียนแล้วก็พอถึงช่วงฤดูฝนเนี่ยจะต้องดันน้ำคืนลงไป เราเอาน้ำมาใช้หน้าแล้งเราต้องเดินดันคืนหน้าฝนอันนี้คือในแหล่งของอุตสาหกรรมในเรื่องของระบบของบาดาลแต่อย่างของภาคตะวันออกเรายังไม่มีนะครับยังไม่มีการเข้มงวดในเรื่องนี้ฉะนั้นในโอกาสข้างหน้ามันต้องมีครับ มีโอกาสน้อยลงคนที่เคยได้ 30,000 ก็อาจจะเหลือ 10,000 เดียวก็ได้ ซึ่งเราไม่รู้อนาคตข้างหน้าดังนั้น ผมเรียนย้ำตั้งแต่ช่วงนี้เลยนะครับว่า ยังมีเวลาสำหรับเดือนพฤษภากับมิถุนาที่ฝนยังไม่หนักเนี่ย ท่านควรจะต้องดูแลในเรื่องของการเตรียมแหล่งน้ำ ให้เพียงพอต่อฤดูการผลิตหน้าละเพราะว่าเดือนปีการผลิตหน้ามันเป็นเอลนิโญฝนอากาศร้อนแห้งแล้งอัตราการสูญเสียของน้ำเนี่ยมันสูงมาก เราคงมีโอกาสให้ความรู้กันนะครับในเรื่องน้ำนี่อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนี้นำเรียนไว้แค่นี้เองเพราะฉะนั้นองค์ประกอบสำคัญที่เป็นตัวที่จะกำหนดให้เราทำเร็วก็คือเรื่องของปริมาณน้ำในแหล่งที่เรามีเพียงพอหรือไม่ถ้ามีน้อยเราก็ต้องเก็บเกี่ยวเร็วถ้าเรามีมากเราก็เก็บเกี่ยวช้า ถ้าเรา อยู่ในระดับที่ไม่แน่ใจเราก็เดินสายกลาง นี่คือตัวที่จะนำมาประกอบการคิดพิจารณาเรายังไม่ต้องไปมองด้านการตลาดเรื่องของราคาหรอกครับคือเราทราบดีอยู่แล้วว่าถ้าเราทำสารออกเร็วผลผลิตน้อยราคาก็ดีอยู่แล้วและยิ่งในสภาวะปีนี้เนี่ยเป็นการพิสูจน์นะครับเป็นการพิสูจน์ว่ากระแสการนิยมในการบริโภคทุเรียนน่ะยังเป็นกระแสที่รุนแรงและก็ยังสร้างภาพการตลาดได้เป็นอย่างดีรวมถึง ในด้านของความต้องการบริโภคก็ยังคงสูงขึ้น เพราะนั้นอาจจะไปล้มล้างคำถามคำตอบ ที่บรรดาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญพวกนักวิชาการที่ได้เคยเขียนข้อมูลไว้ตายแน่ล่มแน่ล่มสลายแน่ก็ขอให้ข้อมูลเหล่านั้นผิดพลาดแล้วกันนะครับก็เรียกว่าหน้าแตกไปตามๆกันก็มี พอฟังมาถึงจุดนี้แล้วหลายท่านก็อาจยังคงตั้งคำถามอ้าวแล้วหมอทุเรียนสรุปแล้วเราจะให้ทำยังไงเนี่ย คือผมตอบไม่ได้ครับ แต่สิ่งที่กำลังอธิบายตรงนี้ก็คือเหตุผลในด้านของสิ่งสำคัญก็คือหนึ่ง ต้องย้อนกลับไปดูสภาพต้นสมบูรณ์ไหมถ้าสมบูรณ์เราเดินแผนได้ ประการที่สองในเรื่องของฤดูกาลของฝนฟ้าเรื่องของปริมาณน้ำในทุกๆปีเนี่ยเราฝนหมดเร็วหรือฝนหมดช้า ถ้าฝนหมดเร็วเราก็เดินหน้าเร็วได้ถ้าฝนหมดช้าเราก็ต้องเดินหน้าช้า ประการที่สามเรื่องของฤดูกาลหน้านะครับแล้งร้อนแล้งน้ำจะขาดแคลน เราจะต้องดูว่าถ้าเรามีความเสี่ยงเราก็ต้องทำให้เร็ว และประการต่อมาครับประสบการณ์ ผมต้องเรียนกลับไปนะครับว่าเภสัชกรท่านมีประสบการณ์ในด้านใดบ้าง คนที่ทำสารก็จะมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำสาร การลงทุนการตัดสินใจเรื่องนี้สำคัญมากทีเดียวในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยลงทุนอย่างชาญฉลาดก็จะประสบความสำเร็จแต่ถ้าไปตามเขา โอกาสความสำเร็จจะน้อยลงแต่ลงทุนจะสูงขึ้น คือในระบบเลียนแบบหรือตามแบบนี่นะครับผมเห็นในโลกปัจจุบันในโลกของสื่อโซเชียลเนี่ยต้องใส่ไอ้นั่นต้องทำอย่างนั้นต้องพ่นตัวนี้ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ แต่ไม่ได้อธิบายว่าไอ้ตัวนั้นมันคืออะไรไปทำหน้าที่อย่างไรมีความจำเป็นต้องให้ตอนไหนและให้อย่างไรไปทำ พืชจะตอบสนองตรงนี้ได้หรือไม่อย่างไรนั้นยังไม่มีใครที่มานั่งอธิบายชัดเจน ดังนั้น ประสบการณ์ความรู้ความเข้าใจนะครับจึงเป็นสาระสำคัญ คนไม่เคยทำก็อย่าไปอยากทำตามเขา ถ้าเราไม่ทำสารแล้วเราจะมีทุเรียนรุ่นแรกไหมมีครับ มีแน่นอนผมให้ท่านย้อนกลับไป3 ปีที่ผ่านมามีทุเรียนต้น20 ปีมีทุเรียน30 ปีออกดอกรุ่นเดียวหรืออาจจะเป็นดอกรุ่นน้องของทำสาร แล้วก็เก็บเกี่ยวใกล้เคียงกันราคา200 บาทเหมือนกัน150 บาทเหมือนกันเอาแล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรล่ะ ผมก็เรียนแล้วนะครับว่าถ้าท่าน สามารถจัดวงจรใบได้ ทุเรียนใบรุ่นที่3ในเดือนตุลาคมเป็นใบเพสลาดสำหรับทุเรียนสาวกับทุเรียน ต้นใหญ่ต้นเก่าต้นแก่เป็นภาวะของใบเพสลาดติดแก่หรือใบแก่ ที่เดือนตุลาคมแต่ไม่แตกใบอ่อน เป็นสองกรณีนี้เท่านั้นนะครับทุเรียนสาวเพสลาดรุ่น3หรือทุเรียนต้นใหญ่ต้นแก่เป็นใบแก่ ใบที่2ในเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกาฝนทิ้งช่วง เขาออกดอกได้เลยครับโดยไม่ต้องไปกังวลบางครั้งออกตั้งแต่ปลายตุลาด้วยถ้าเป็นทุเรียนใบแก่ดังนั้น เราอาจจะไปใช้ระบบตรงนี้ได้ก็เหมือนกับว่าวันนี้เนี่ยสภาพทุเรียนของเรานะครับใบสมบูรณ์เลย เป็นใบเพสลาด พอถึงเดือนกรกฎาเขาแตกอีกใบหนึ่งกรกฎาสิงหากันยาตุลามีเวลามากมายสำหรับการเตรียมสภาพต้น เพราะฉะนั้น จึงเป็นคำตอบที่ตอบออกมาได้ว่า ถ้าเราไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจไม่มีประสบการณ์เรามาหันในระบบธรรมชาติในเรื่องของการจัดวงจรใบ ตัวชี้วัดสำคัญที่สุดคือความสมบูรณ์และ ตัวใบในเดือนตุลาถ้าเดือนตุลาคมปลายสิ้นเป็นใบเพสลาดติดแก่หรือเป็นใบแก่ที่ไม่แตกใบอ่อน แล้วเกิดฝนที่ช่วงพฤศจิกาเขาออกดอกได้แน่นอนนะครับในช่วงปลายตุลาต้นพฤศจิกา ถ้าอย่างไรก็ตาม เขาก็ยังช้าที่สุดไม่เกินต้นธันวาคม นี่เป็นประเด็นที่ผมมานั่งอธิบายเพื่อให้ท่านเข้าใจว่าความรู้ความเข้าใจประสบการณ์จะเป็นตัวตัดสินใจชี้วัด จึงไม่ควรไปฟังไปเอา ข้อมูลมาปฏิบัติตาม แต่ให้เอาเทคนิคบางส่วนที่เราสามารถเรียนรู้และทำความเข้าใจมาประกอบการวิเคราะห์ เฉพาะภายในสวนของเราจากองค์ประกอบแค่ 3-4 ด้านที่ผมได้อธิบายมานี้ เราก็สามารถที่จะตัดสินใจ ไปสู่แผนการผลิตในปีการผลิตหน้าได้ และ บางครั้งนะครับ เมื่อไปถึงณเวลาตรงนั้นเรายังปรับแผนได้อีก การปรับแผนในเวลาตรงนั้นเนี่ยดูจากไหนดูจากพิจารณาจากสภาพความพร้อม การเจริญเติบโตความสมบูรณ์ของใบ แล้วภาษาใบทั้งหมดจะเป็นตัวบอกให้กับเราได้ ซึ่งพอจะยกตัวอย่างให้เห็นว่าเอาถ้าในกรณีที่ท่านต้องการทำนอกฤดูทำเร็วทำหัวธรรมชาติ เราก็เริ่มต้นตั้งแต่เรามาดึงใบอ่อนในเดือนกรกฎาเราก็จะทำสารในเดือนกรกฎา 100% อ้าวถ้ายังทำไม่ได้ เราก็มีเวลาอีก1 เดือน เราก็ไปทำสาร ถ้าเราประสบความสำเร็จในการชักนำให้แตกใบอ่อน เราก็ไปทำสารเดือนสิงหา ถ้ายังไม่ได้อีก ไม่ประสบความสำเร็จ ใบอ่อนไม่แตก เราก็ให้เท่ากับว่าเราก็เติมความสมบูรณ์เข้าไป เสร็จแล้วเราก็จะไปดูในเดือนกันยายน เดือนกันยายนก็จะเป็นเดือนแห่งการ ทำการผลิตทุเรียนนอกฤดูเหมือนกันครับ แต่เป็นการให้สารในอัตราต่ำก็คือ 50% การให้สารตรงนี้ก็เท่ากับว่า เป็นการทำสารในเดือนกันยา เอาถ้าเรายังไม่ประสบความสำเร็จอีก ไปถึงเดือนตุลาคม เดือนตุลาคมเนี่ยมันจะแยกได้3เส้นทางครับ ถ้าสมบูรณ์มาก เราก็โฉบสาร ก็จะทำให้ออกดอกสม่ำเสมอ ออกดอกเร็วกว่าปกติเล็กน้อย เอาเราไม่เอา เราไม่เลือก เราก็เลือกธรรมชาติ เราก็ให้เขาแตกใบอ่อนดูแลให้มันใบสมบูรณ์ไป แล้วเราก็ไปสะสมความสมบูรณ์ใช้เวลา 60 วัน 2 เดือน เราก็ไป เริ่มเข้าสู่กระบวนการชักนำให้ออกดอก เอาเรายังไม่เลือกอีก ทำสารไม่เลือก หัวธรรมชาติไม่เลือก ธรรมชาติเราก็ปล่อยเข้าไป เราอยากจะให้มันออกดอกช้า เพราะว่าในลักษณะของและท้องถิ่นกับความเหมาะสมเนี่ยมันช้าเพราะว่าฝนหมดช้า เราก็ปล่อยให้เขาพัฒนาใบไปถึง3 เดือน ไม่ต้องไปเร่งไม่ต้องไปลงทุนมากมาย ปล่อยให้ใบเขาเจริญเติบโตไปครบ3 เดือน เราก็ไปชักนำให้ออกดอก นี่คือตัวอย่างครับ ให้เข้าใจว่าแผนนั้นจะต้องพิจารณาจากองค์ประกอบโดยภาพรวมทั้งหมดกับความเหมาะสมทั้งความรู้เทคนิคแหล่งพื้นที่ความสมบูรณ์ และก็ประสบการณ์ของเราอีกเป็นส่วนสำคัญเช่นเดียวกัน มุมมองในการคิดว่า ไม่มีอะไรที่เป็นสูตรสำเร็จ ที่สามารถจะใช้สูตรนี้ในแต่ละพืชแต่ละท้องที่แต่ละถิ่น แล้วได้ผลออกมาเหมือนกันไม่มีครับ ทุกอย่างจะต้องเป็นการศึกษาเรียนรู้ประเมินแล้วก็วิเคราะห์วินิจฉัยเฉพาะในส่วนของ เฉพาะของเราเฉพาะของพืช เอาอย่างทุเรียนเนี่ยใช้อะไรเป็นตัวชี้วัดคุณภาพใบหลังการเก็บเกี่ยวเป็นตัวชี้วัดที่ดีที่สุด สำหรับในด้านของคุณภาพของต้น และอะไรเป็นตัวชี้วัดในเรื่องของ ฤดูกาลหน้าว่าเราจะเดินหน้าในแผนการจัดการอย่างไร เราก็จะต้องกลับไปดูในเรื่องของ ชนิด คุณภาพของดิน คุณภาพ การดูแลจัดการ ที่สำคัญครับดินฟ้าอากาศที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในฤดูกาลถัดที่ผ่านมาและในฤดูกาลหน้า คือต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งนะครับว่า ในกระบวนการผลิตทุเรียนนั้น ปัจจัยตัวสำคัญก็คือดินฟ้าอากาศที่มีอิทธิพลถึง 80% ต่อการให้ดอกออกดอกการติดผล แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ยังคงสามารถที่จะเข้าไปใช้เทคนิคใช้การใช้วิทยาการใช้ความรู้ที่ไปลด ปัจจัยในสิ่งของสิ่งแวดล้อมดินฟ้าอากาศเนี่ยให้เขาลดลงมาจาก 80% เหลือ 50% เราก็จะประสบความสำเร็จอย่างน้อยครึ่งหนึ่งแต่ถ้าเราโชคดีเขาบอกเก่งอย่างเดียวต้องเฮงด้วย ปรากฏว่า ดวงดีด้วยสภาพอากาศเอื้ออำนวยเราก็จะได้ผล 100% เพราะฉะนั้น เราต้องเข้าใจในลำดับที่2นะครับว่าไม่มีสูตรสำเร็จในลำดับที่1ลำดับที่2ก็คือ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของดินฟ้าอากาศเรื่องของความพร้อมด้วยในประเด็นที่3อะไรคือความพร้อมแรงงานความรู้ของเราประสบการณ์การจัดการ นี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องที่ต้องเอามาวิเคราะห์ก่อน ไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่เราจะไปฟังในโลกของสื่อโซเชียลไปฟังในความรู้จากเพื่อนชาวสวนไปฟังจากนักวิชาการแล้วเราหอบเอาข้อมูลเหล่านั้นมาปฏิบัติเราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเพราะอะไรตำราวิชาการเทคนิคการจัดการถูกต้องแต่มันไม่เหมาะสมกับในสภาพพืชสำหรับในส่วนของวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ